เคล็ดลับขอพรจากพระแม่ลักษมีสำหรับใครที่อยากขอพรพระแม่ลักษมีเกี่ยวกับความรักการเงิน การงานโชคลาภและความร่ำรวย ซึ่งเคล็ดลับนี้สามารถนำไปขอพรกับพระแม่ลักษมีได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าสถานที่ยอดฮิตของการไปขอพรพระแม่ลักษมี อย่างที่เกสรวิลเลจหรือวัดแขกสีลม หรือจะเป็นการขอพรพระแม่ลักษมีที่บ้าน ก็สามารถนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ โดยเคล็ดลับการขอพรพระแม่ลักษมีมีดังนี้จ้า ข้อที่หนึ่งแต่งตัวให้มีสีสันสดใส เน้นเป็นเสื้อสีแดง สีชมพู สีบานเย็น สีส้ม หรือสีสดสดฉูดฉาด ส่วนไอเทมอื่นๆ เช่นกางเกง หมวก กระเป๋า จะเป็นสีใดก็ได้ แต่งตัวให้ดูดี ให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเอง อีกนัยหนึ่งก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการให้เกียรติพระแม่ ให้เกียรติต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประทานพรให้เราสมหวัง ข้อสอง ดอกไม้ที่จะนำไปสักการะพระแม่ ควรเป็นดอกบัว เพราะดอกบัวนั้นเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ จะใช้หนึ่งดอกหรือสองดอกก็ได้ แต่ที่ดีที่สุดควรใช้แปดดอก เพราะเป็นเหมือนการระลึกถึงพระอัตลักษมี หรือพระแม่ลักษมีแปดปาง แต่ถ้าไม่มีดอกบัวจริงๆ ก็สามารถใช้ดอกมะลิได้ หรือจะเป็นดอกกุหลาบสีแดง หรือสีชมพูก็ได้เช่นกันข้อที่สาม ควรไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีในวันศุกร์ จะเป็นกี่โมงก็ได้ แต่ถ้าหากใครไหว้พระแม่ลักษมีที่บ้าน ควรเว้นช่วงเวลาตีสาม ข้อสี่ สิ่งที่ควรนำไปสักการะพระแม่ลักษมีก็คือ ชุดสารี และชุดเครื่องประดับ ส่วนผลไม้ควรเป็นแอปเปิลแดง ห้าถึงแปด ผลขึ้นไป เพราะมีความเชื่อว่าหากจะขอพรในเรื่องความรัก หรืออยากได้คู่ครอง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต หากนำแอปเปิลแดงไปไหว้พระแม่ลักษมี จะช่วยส่งเสริมให้คนคนนั้นได้รับพรจากพระแม่ลักษมีเป็นพิเศษ และเมื่อขอพรเสร็จแล้วก็สามารถลาของไหว้นำกลับมาได้เลย ข้อห้า การขอพรนั้น เริ่มต้นให้บทสวดถึงพระพิฆเนศก่อนคือ โอมศรีคเนสายะ นะมะหา สามจบ จากนั้นจึงค่อยกล่าวบทสวดถึงพระแม่ลักษมีคือ โอมชัยศรีลักษมีมาตา แปดจบ และเริ่มกล่าวกับพระแม่ว่าวันนี้ข้าพเจ้าได้มาสักการะองค์พระแม่ลักษมีเทวี วันนี้ลูกได้น้อมนำสิ่งของมาถวาย กล่าวถึงสิ่งของที่เรานำมาถวายแต่ละอย่าง ซึ่งการทำเช่นนี้เสมือนเป็นการพูดคุยและให้ความจริงใจแก่พระแม่ลักษมี คิดไว้เสมอว่าเราต้องคุยกับท่านก่อน เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตว่าเป็นอย่างไร คำกล่าวนี้ไม่มีบทตายตัว อยู่ที่เราจะพูดคุย เล่าเรื่องราวกับท่านอย่างไรบ้าง ให้เข้ากับพรที่จะขอพระแม่ และเมื่อเล่าเรื่องต่างๆกับพระแม่เสร็จแล้วจึงค่อยขอพร กล่าวสิ่งที่ตนปรารถนา สิ่งที่สำคัญการขอพรนั้น ควรขอพรทีละข้อในการมาสักการะ ขอพรสิ่งนั้นซ้ำๆจนกว่าจะได้สิ่งที่หวัง และขอให้ทุกท่านสมหวังจากการขอพรค่ะ